ส่วนโปรแกรม ก็คือเป็นโปรแกรมที่ผม เซตเอาไว้ให้ นะครับเริ่มต้นจาก เดี๋ยวสมมุตินะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูไล่ไปให้ดู โปรแกรมที่ 1 ทุกครั้งนะครับโปรแกรมจะเริ่มต้นตอน 0 นาฬิกาเสมอนะครับ โปรแกรมที่ 2 คือโปรแกรมตอน 6 นาฬิกาเพราะฉะนั้น 0 มาจนถึง 6 นาฬิกาตอนเช้า มันจะเป็น0ทั้งหมดทุกสีนั่นหมายความว่าก็คือดับไฟหมด นะครับพอ 6 โมง 1 นาทีแสงก็จะค่อยๆติดนะครับโปรแกรมถัดไป โปรแกรมที่ 8 นาฬิกาผมตั้งใจว่า 8 โมงผมต้องการค่าแสงเป็นเท่านี้ นั่นหมายความว่า 6 โมง 1 นาทีแสงก็จะค่อยๆสว่างขึ้น มาจนถึงเวลา 8 โมงพอ 8 โมงตรงเป๊ะปุ๊บแสงจะเป็นอย่างนี้เลยครับ แล้วเราดูในโปรแกรมถัดไป โปรแกรมถัดไปคือตอน 10 โมง แสงตอน 10 โมงจะเป็นตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นจาก 8 โมงเมื่อค่าสักครู่มาจนถึง 10 โมงแสงก็จะทำการเปลี่ยนแปลงไป มาจนถึง 10 โมงนะครับ แสงตอนบ่ายโมง แสงตอนบ่ายโมงจะเป็นแสงที่สว่างที่สุดนะครับจะขึ้นมาแบบ 80% full เลยครับ 80% full เลยครับนั่นหมายความว่าแสงจะสว่างมาก นะครับ ก็จะออกเป็นขาวแล้วก็แสงออกครบทุกสี นะครับ โปรแกรมถัดไปครับ 17 นาฬิกาตอน 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นแสงก็ควรจะค่อยๆเริ่มลดลงแล้ว นะครับจะเริ่มลดลงแล้วจะต้องมีบลูมี UV และแสงขาวกับแสงสีแดงเขียวควรจะลดลง นะครับนี่คือแสงตอน 7 ตอน 5 โมงเย็น แล้วตอน 2 ทุ่มแล้วครับ จาก 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มแสงสีขาวก็จะค่อยๆลดลง พอถึง 2 ทุ่มปั๊บ แสงจะเหลือแต่สีน้ำเงิน เป็นแสงบลู กับ UV นะครับไปจนถึงเวลา 3 ทุ่ม 3 ทุ่มจะดับนั่นหมายความว่าตั้งแต่ 2 ทุ่มไปจนถึง 3 ทุ่มเราจะนั่งดูแสงสีน้ำเงินหลีลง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 แล้วก็ดับไปในที่สุดนะครับนี่คือโปรแกรมที่ผมเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่มาจากโรงงานนะครับที่ผมตั้งค่าให้ คราวนี้สมมุติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงเขา สมมุติว่า ผมต้องการจะเปลี่ยนแปลงตอนบ่ายโมง ผมบอกว่าบ่ายโมงแสงสีขาวมากเกินไป ผมต้องการจะลดแสงสีขาวลงเพราะผมไม่ชอบ ผมก็เลื่อนเลยครับเลื่อนแสงขาวลงเลื่อนแสงสีเขียวสีแดงลงเลื่อน UV ลงนิดนึงให้เขาดู smooth ขึ้นอีกนิดนึง นะครับเป็นค่าเท่านี้ เพราะฉะนั้นที่บ่ายโมงนะครับแสงเราเป็นเท่านี้เราจะต้องบันทึกเก็บข้อมูลก่อนครับ กด add เลยครับเพิ่มข้อมูลพอเราเพิ่มเสร็จปุ๊บมันจะเป็นโปรแกรมที่ 5 เวลาบ่ายโมงค่าไฟจะเป็นเท่านี้ นะครับคราวนี้กดดูต่อ 17 นาฬิกาก็จะเป็นแสงแบบนี้ 20 นาฬิกาก็จะเป็นแสงแบบนี้ นะครับแล้วคราวนี้ 21 นาฬิกาก็จะปิด แล้วก็จะมี 24 นาฬิกาแล้วเราก็จะมี 0 นาฬิกา 6 นาฬิกาตอนเช้ายังไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ 8 นาฬิกาก็จะเหมือนเดิม 10 นาฬิกาก็จะเหมือนเดิมแต่ 13 นาฬิกาจะไม่เป็น 80% แล้วครับ จะเป็นสีตัวนี้ก็คือโปรแกรมเมื่อสักครู่ที่เราใส่ข้อมูลเข้าไป สมมุตินะครับ ผมต้องการจะเพิ่มแสงตอน 20 นาฬิกา 30 นาที ตอน 20 นาฬิกา 30 นาทีสมมุติว่าผมจะปิดตัวนี้แล้วก็เหลือ แสงสี Royal Blue อย่างเดียว 30 นะครับตัวอื่นปิดหมดนะครับ คราวนี้นี่คือโปรแกรมใหม่ที่ผมยังไม่มีในโปรแกรมมานะครับเราก็ปรับ ตั้งเวลาก่อน พอเราตั้งเวลาได้เสร็จเรากำหนดค่าไฟ ว่าเราต้องการแสงเท่านี้นะครับ ปุ่มถัดไปก็คือเพิ่มข้อมูลครับ Add ครับ พอเรากดปุ่ม Add เพิ่มข้อมูลเสร็จปุ๊บตอนนี้ 20 นาฬิกาชื่อโปรแกรมที่ P8 แสงจะเป็นแบบนี้นะครับนี่แล้วพอ 21 นาฬิกาก็จะปิดไป นี่คือการเพิ่มโปรแกรมนะครับคราวนี้เรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะรันให้ดู 0 นาฬิกา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกาแสงเริ่มมาตรงนี้เราไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ 10 นาฬิกาก็เหมือนเดิม 13 นาฬิกาเราลดแสงขาวกับแสงสีเขียวสีแดงลงนะครับแล้วก็ลด UV ลงนะครับ แล้วก็ 17 นาฬิกาเราไม่ได้ยุ่งอะไรก็ข้ามไป 20 นาฬิกาไม่ได้ยุ่งอะไรแต่โปรแกรมถัดไปก็คือ 20 นาฬิกา 30 นาทีครับ 20 นาฬิกา 30 นาทีเห็นไหมครับอยู่แล้วมาแล้ว คราวนี้ต่อครับ 21 นาฬิกาก็จะเป็น0เห็นไหมครับ คราวนี้สมมุตินะครับว่า เมื่อสักครู่ผมเพิ่มโปรแกรมให้ ลูกค้าดูแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวผม จะสอนลบนะครับอันนี้10ผมจะลบโปรแกรมที่ 20 นาฬิกา 30 นาทีที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อสักครู่ ดูนะครับ เราก็เลือกไปที่ P 20.30 นะครับ P8 นะครับแล้วเราก็เลือกเลื่อนขึ้นนะครับเห็นคำว่า delete mode ไหมครับเราก็กด1ครั้ง กด1ครั้งเสร็จปุ๊บเรากลับไปดูที่เดิมเห็นไหมครับคำว่า P8 20 นาฬิกา 30 นาทีหายไปแล้ว และค่าตัวนี้ก็คือค่าไฟ ของเดิมที่ไม่มี P8 อยู่ นั่นหมายความว่าโปรแกรมนี้ถูกยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับคราวนี้เรามาวนดูกันอีกรอบหนึ่ง0 นาฬิกา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 13 นาฬิกาค่าจะไม่เต็ม 80 แล้วผมดึงลงมาละ นะครับ 17 นาฬิกา 20 นาฬิกาโปรแกรมถัดไป จะไม่มี 20 นาฬิกา 30 นาทีแต่จะมี 21 นาฬิกาเลยก็เพราะเรา delete 20 นาฬิกา 30 นาทีไปแล้วนะครับ นี่ก็คือโปรแกรม นะ แล้วก็ หลังจากทำโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับอย่าลืมบันทึกนะครับบันทึกข้อมูลปุ่มนี้เลยเพื่อจะเก็บข้อมูลที่เรา set up เอาไว้นะครับแล้วคราวนี้ ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมิที่ตั้งเอาไว้นะครับขออนุญาตครับ ดูจากกราฟนะครับของผมสังเกตไหมครับอุณหภูมิต่ำสุดของผมจะอยู่ที่ 24.46 นะครับส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็จะอยู่ประมาณ 25.46 45 นะครับนั่นหมายความว่า อุณหภูมิตู้ของผมจะสวิงอยู่ระหว่าง 24.5 ถึง 25.5 โดยประมาณ ถ้าจะตั้งให้ดีที่สุดผมควรจะตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ 25.00 นะครับ ผมก็เลื่อนขึ้นมาแล้วก็ตั้งไว้ที่ 25.00 เลย เห็นไหมครับแล้วช่วงอุณหภูมิ 1.5 หมายความว่าถ้า 25 บวก 1.5 เป็น 26.5 ถ้าอุณหภูมิเกิน 26.5 ปุ๊บ จะมี message มาเตือนผมว่าอุณหภูมิสูงไปนะ หรือถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 25.5 ลบ 1.5 ก็คือ 23.5 ก็จะมี message มาเตือนบอกผมว่าอุณหภูมิต่ำไปนะ อาจจะเกิดจาก probe ของเซ็นเซอร์หลุด chiller หลุดออกมาจากตู้ทำให้ chiller ทำงานไม่หยุด หรือ chiller เริ่มเสื่อมมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวนี้จะเป็นตัวคอยแจ้งเตือนบอกเราทำให้เรา กลับมาดูแลและระมัดระวังของเราได้มากขึ้น ส่วนปุ่ม Calibrate นะครับ ปุ่ม Calibrate ก็คือ สมมุติว่าตู้ chiller ของเราณตอนนี้ตู้ chiller ของเราณตอนนี้ขึ้นอุณหภูมิ 25.0 องศา แต่ probe หรือเซนเซอร์ของผมขึ้น 25.3 นั่นหมายความว่าของผมมีค่ามากกว่า ตู้ chiller ของคุณอยู่ 0.3 เพราะฉะนั้นเราจะต้องลบมันออก 0.3 เราก็เลื่อนขึ้นเลยครับมาที่ Calibrate แล้วลบออกด้วย 0.3 ครับอันนี้ 0.2 เดี๋ยว 0.3 ครับพอเราปรับเสร็จปุ๊บ อุณหภูมิจะเป็นที่ 25.0 ซึ่งจะตรงกับ chiller พอดีเป๊ะเลย เห็นไหมครับนี่คือการ calibrate เซนเซอร์นะครับทั้งหมดทั้งมวลหลังจากทำเสร็จแล้วก็อย่าลืม บันทึกนะครับ save นะครับ ถ้าไม่ save ข้อมูลทั้งหมดจะยังคงอยู่ตราบเท่าที่ปลั๊กไม่หลุดเครื่องไม่ reset ตัวเอง ถ้าปลั๊กหลุดเสียบปลั๊กใหม่ หรือไฟดับหรือ reset ตัวเอง ถ้าคุณไม่ save ข้อมูลจะหายทั้งหมด แต่ถ้าเกิดคุณบันทึกคุณ save ไว้เรียบร้อย เขาก็จะลงไปอยู่ใน memory ส่วนลึกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมทำไว้สำรองไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานคร่าวๆก่อนนะครับ สงสัยตัวไหนก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ